อืม อันนี้มาดูการ์ตูนกับอองตอง อืม กำลังดูการ์ตูนครับ ตองกำลังดูการ์ตูนครับ กินขนมด้วยครับ ตองกินขนมด้วยครับโอ้ยยานั่งดีๆก่อน อ่ะฮะ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
โอ้
ฮิปแรดแรด
ฮี
<laughs>
เจ๊เจ๊เจ๊
แรดแรด นี่อะไรลูก ช้าง ยีราฟ อ๋ออันนี้แมงหิ่งห้อย หิ่งห้อยนี่นะ อืม